อันนี้ก็จะมาเว้าเกี่ยวกับการเกษตรผสมผสานนะครับ เกษตรผสมผสานน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ผมก็เบิ่งข้อมูลแล้วก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่า แล้วก็ผู้เขียนก็คือคุณวิภารัตน์มาลัยเหล็กนะครับ อ่า ที่มาก็คือทางเทคโนโลยี เทคโนโลยีการเกษตรนะครับ บทความนี่น่าสนใจเลยทีเดียว เหตุการณ์เกษตรบน อ่า ผสมผสานบนพื้นที่สามไร่ สร้างรายได้ตลอดทั้งปีนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ การเกษตรผสมผสานนี่บ่มีคำจำกัดความบ่มีกติกา หรือกฎตายตัวว่าต้องเป็นพืชชนิดใด สัตว์เลี้ยงชนิดใด เพราะว่าแต่ละพื้นที่และแต่ท้องถิ่นมีสภาพทางธรรมชาติที่แตกต่างกัน การผสมผสานนี่เขาจะยึดหลักสร้างความร่มรื่นให้พืชหลายชนิดที่ปลูกอยู่ในพื้นที่เดียวกัน และก็มีความเกื้อกูลกันทางธรรมชาติให้มากที่สุด และสำคัญที่สุดคือผู้ปลูกต้องได้รับประโยชน์มากที่สุด และก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยืนนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ คุณสุชดาสุดสิรินะครับ อยู่อำเภอตรังจังหวัดตรังนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเฮ็ดการเกษตรผสมผสานบนพื้นที่สามไร่ แล้วก็เพิ่นสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ เพิ่นบอกว่าเลือกมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน เพราะเฮ็ดด้วยใจมักนะครับ ใจมักใจมีความรักนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ กินทุกอย่างที่ปลูก ทำตามความฝันของตนเองกับสามีนะครับ เพิ่นว่าเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายภายในครอบครัวนะครับ ซึ่งโคบางกำลังศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็มีความสนใจในสิ่งนี้มากๆ เพิ่นว่าการสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้ตัวเองและชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรที่สนใจ และสมาชิกในกลุ่มนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับสมาชิกต่อไป เพื่อแบ่งปันผลผลิตที่ได้ให้เพื่อนบ้าน มีความรัก มีความสามัคคีให้ชุมชนแข็งแข็งเข้มแข็งแล้วก็ได้ อ่า กินอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษ การจัดสรรแบ่งพื้นที่การเกษตรเป็นจั่งซี้นะครับ ด้านผักนะครับ เพิ่นจะปลูกไม้ห้าระดับนะครับ ไม้สามอย่าง แล้วก็ประโยชน์สี่อย่างนะครับ อันดับแรกคือไม้ใช้สอยนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดมาเฮ็ดสร้างบ้าน เฮ็ดคอกสัตว์นะครับ ไม้กินได้นะครับ แล้วก็เป็นอาหารและยาสมุนไพร เช่น ทุเรียนเงาะนะครับ อ่า บักม่วงนะครับ มีกล้วยนะครับ บักนาว ข่า อ้อย บักพร้าว ไผ่ พริก มะเขือ ตะไคร้ ผักกินใบต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเพิ่นจะปลูกไม้เศรษฐกิจด้วยนะครับนะครับ ทางทีมงานผมบางคนปลูกไม้พะยูงนะครับ ไม้เศรษฐกิจบางที่ก็จะเป็นไม้สักทองนะครับ ไม้พะยูงแล้วก็ไม้ฮอกกานี แล้วก็ช่วยรักษาดินและน้ำ ซึ่งเป็นการปลูกพืชที่หลากหลาย จะสร้างระบบนิเวศสมดุลให้กับพื้นที่ ด้านการปศุสัตว์นะครับ เพิ่นเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ไข่นะครับ เลี้ยงห่านจั่งซี้นะครับ ก็หมายความว่าก็สามารถที่จะกินไข่ได้นะครับ กินไข่ได้ มีผักกิน มีไข่กิน มี อ่า พวกเนื้อสัตว์พวกเป็ดไก่กินจั่งซี้นะครับ ด้านประมงนะครับ เพิ่นมีการเลี้ยงปลาน้ำจืดหลายชนิด บ่ว่าจะเป็นปลาทับทิม ปลานิล ปลาหมอ ปลาช่อน ปลากด ปลาบึกนะครับ ปลาดุก ปลาไหลนะครับ เลี้ยงหมู่นี้นำนะครับ แล้วก็เพิ่น อ่า ก็คือผลผลิตที่ได้ของเพิ่นนะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับ เพิ่นมีรายได้จากการขายหลากหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นไข่เป็ด ไข่ไก่นะครับ ปลา ผักกินใบอื่นๆนะครับ หน่อไม้สดนะครับ หน่อไม้ดอง กล้วย พริกจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็คือขายได้หมดนะครับ วิธีการเพิ่มผลผลิตนะครับ เพิ่นกะบางทีเพิ่นกะจะ อ่า มีการเฮ็ดน้ำหมักนะครับ นะครับ น้ำหมักแล้วก็ไว้รดต้นไม้นะครับ น้ำหมักจากหน่อกล้วยแหน่นะครับ น้ำหมักชีวภาพสารเร่งดอก น้ำหมักจากหัวปลีกล้วยหมู่นี้ครับ การเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ เพิ่นมีเลี้ยงแหนแดงนำ เลี้ยงในกระชังบกและบ่อพลาสติกนะครับ ใส่ขี้งัวลงไปเพื่อเป็นอาหารให้แหนแดง ซึ่งจะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของแหนแดงเร็วขึ้น สามารถนำมาผสมกับอาหารสัตว์นะครับ ใส่เลี้ยงเป็ดไก่ปลาได้นะครับ เลี้ยงแหนแดงนะครับ อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ เพราะว่ามีโปรตีนสูง นำไปเลี้ยงปลานะครับ บ่ต้องผสมอาหารนะครับ ปลาจะโตเร็วนะครับ แหนแดงเนี่ย ถ้ามีน้ำ ถ้ามีเยอะนะครับ ไปใส่ต้นไม้นะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดได้นะครับ แล้วก็การทำกิจกรรมเกษตรแบบผสมผสานพื้นที่สามไร่นะครับ สามารถนะครับ สามารถนะครับ สามารถลดรายจ่าย แล้วก็สามารถเฮ็ดรายได้ให้เพิ่นเดือนบ่ต่ำกว่าละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โอ้ เยอะนะครับ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท เพิ่นใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ เกษตรแบบผสมผสาน ทุกอย่างที่กินได้นะครับ ครอบคลุมทั้งหมด อ่า สามด้านนะครับ สามด้าน บ่ว่าจะเป็นหนึ่ง อ่า ทางพืชนะครับ พืชคือปลูกผักกินได้ ปลูก ปลูกผักต่างๆเอาไว้กินในครอบครัว เอาไว้ขายนำ แล้วก็ ปลูก อ่า ไม้ใช้สอยนะครับ บ่ว่าจะเป็นสร้างบ้านเฮ็ดคอกสัตว์นะครับ ไม้เศรษฐกิจอย่างเช่น ไม้ยูงนะครับ ไม้สักนะครับ ไม้ฮอกกานีนะครับ แล้วก็ปลูกไม้ที่กินได้นะครับ ผลไม้ ต่างๆ มะม่วง กล้วยหมู่นี้นะครับ เพิ่นปลูกหมดครับพี่น้อง แล้วก็ อ่า ผัก ปลูกผักนำ ผักกินใบต่างๆ แล้วก็ด้านประมง เลี้ยงพวกสัตว์ปีกนะครับ เป็ดไก่ เอ่อ ด้านปศุสัตว์ครับ โทษทีครับ เลี้ยงเป็ดไก่ ไข่ห่าน ด้านประมงก็คือเลี้ยงปลาเป็นหลักนะครับ จะเห็นว่า เป็นไอเดียที่ดีทีเดียวเดียวนะครับ คือครบวงจร ครบวงจรบ่ว่าจะเป็นพืช ด้านการประมง แล้วก็ด้านปศุสัตว์ สามสิ่งนี้เมื่อ เมื่อหลอมรวมกันแล้วนะครับ ผมคิดว่าอยู่ได้นะครับ ให้หมุนเวียนแต่ละเดือน ที่สำคัญนะครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นต้องใช้ใจมักนะครับ ใจมักเพิ่นอยากเฮ็ดนะครับ แล้วก็ เป็นการลด อ่า ค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนนะครับ การใช้เงินนะครับ บ่ต้องใช้เงินหลายนะครับ เพิ่นว่าลดไปหลายเติบนะครับ แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว นี่แหละครับ ชีวิตง่ายๆแบบพอเพียงนะครับ ก็คือจะสามารถ จะสามารถให้เฮาอยู่ได้นะครับ อยู่ได้ เป็นสิ่งที่ อ่า โคบาลสนใจแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ตามงบประมาณ ตอนนี้ก็มีแค่แหล่งน้ำแล้วก็ลงปลาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเฮ็ดคอกเป็ดแล้วครับ คอกเป็ดคอกไก่ แล้วก็อาจจะมี อ่า ว่าจะเลี้ยงกบนำนะครับ กบนี่ก็เป็น อ่า สัตว์เศรษฐกิจที่กันนะครับ ขายดีครับ ขายดีบ่พอขาย ถ้าเลี้ยงได้นะครับ ก็ว่าจะค่อยๆทยอยลงไป แล้วก็ที่สำคัญเอามา อ่า ประกอบอาหารกินนะครับ เป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ อาหารเรือนถ้าเหลือก็ขาย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ว่าเราต้องมีการปรับตัวแล้วนะครับ ว่ายุคเศรษฐกิจ ที่ค่าครองชีพสูงนะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ